มามันแก
อีจะเพิ่งบอกเมีย
เอ้ยโอ้โห โอ้ย
ตายแล้ว
แอบส่องอะไรเลยเห็นนะโอ้โหดีแล้วโอ้โหไป
หนีเลย
หนีก่อน หนีก่อน
แหมพูดเต็มปาก
ตอนนี้เราก็ ก็นั่งเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวเย็นนี้เหมือนเดิม พาช้างเดินเหมือนเดิมนะครับ แม่แม่ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ยังนอเนี่ย อะไรข้างหลังนะ ไปดึงดึงสิ่งมา ป้าจิงป้าจิงหิว เอากล้วยมา ดูด่างบัวแล้วดูดูดูด่างเพิ่มนะครับ ก็ไม่ทำอะไรไม่ให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ บัวไปอยู่ไหนก็ขุดหลุมไปทั่วนะตอนนี้ อืมกับควานซุปเปอร์สตาร์ครับ จะเอากล้องนะครับก็เอาหญ้ามาให้ช้างนะอืม ส่วนกระมังก็กำลังกลับบ้านนะครับ กระมังกำลังกลับบ้าน สวัสดีครับดู อาจีโอ เหมือนถือกระเป๋าไปเรียนแต่ได้ถือกระมังกลับบ้าน นอนก็นอนกับกระมัง เสือมาตอนจบ อืม นะฮาม นะฮามคุณปล่อยให้เมียทำยังไงอ่ะ ปล่อยให้เมียทำได้ไงอ่ะ เออ ซุปตา ซุปตาควานหรือซุปตาช้างครับ โนลูก ซุปเปอร์สตาร์ ซุปเปอร์สตาร์ครับซุปเปอร์สตาร์กำลังให้หญ้าช้างอยู่ วันนี้ชื่นไม่ให้ ซุปเปอร์สตาร์จับนะครับไม่รู้เป็นไร น้ำอาบได้พี่น้องอาบตั้งแต่เมื่อคืน นะบอกมองใกล้ๆเหมือนฟิล์มรัฐภูมิ ใกล้ๆเหมือนศาลพระภูมิ เออเอาละละพี่น้องผมเมียเตียงกันพี่น้องเลย น่าผมมันเป็นคนหยาดเมียเลยพี่น้อง ถ้าเป็นคนเกรงใจเมีย ไม่ใช่คนพูดมากนะครับ เออนะผมไม่ใช่คนพูดมากเพราะว่าให้เมียพูดหมดแย่ แก้ว อืม โอ้ อ่าเด็กๆก็เงียบนะครับได้กินหญ้ากินอะไรกันแล้ว ก็เงียบกันนั่งเงียบกัน รถใส่เขาดิ ขี่มาทีนี่ช้างตื่นนะผม นึกว่ารถสไลด์ นึกว่า กระบะจะหลุดกงกังกงกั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 งกงเกงเกงเกงโอ้โหกะว่าขี่ตีห้าตื่นทั้งหมู่บ้าน วิศวะหำนะครับดีไซน์เองด้วย ดีไซน์เองอย่างเท่ครับ หลังคาก็ซุ้มเขียวนั่นแหละนิดหน่อยๆ อืม สุดหล่อกินหญ้ากับชื่น ช่วงนี้เป็นช่วงทำความสะอาด สิงสิงก็ไปแย่นะ ท้องที่แตกเลยพี่น้อง กินแค่ฟอง กินกันสองตัว อิ่มแปร่เลย อาเชิญ เห็นคาตาเลยนะชื่น เฮ้ย มาแล้ว สาวเดินผ่าน เย้ เออเห็นสาวอะไรด้วยเพิ่น ขอจกขอดมก็มีแห้งอยู่เนาะ ขอดมแหน่ผู้สาว กินหล่อๆนะครับ ปิดก่อน เดี๋ยวแม่แม่เห็นบัว ผู้สาวมีผัวหรือยังกันวะ มีแฟนหรือยัง สนใจพี่บัวเป็นเป็นแฟนไหมจ๊ะ อืม อ้าว บัวหามานี่ลูกบัว อืม นักเลงหน่อยพี่น้อง ง่วงก็นอนลูก สวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ เดี๋ยว สี่ห้าโมงเย็นก็พาบัวไปเดินเหมือนเดิม นะฮะ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ชื่นไม่ได้เดิน เดินครับ เดินอยู่ในคอกเป็นวงกลม เดินไปแล้วก็เดินมานะครับ เดินเล่นอยู่คนเดียว เดินไปแล้วก็เดินมานะแม่ ฉีดยาครบแล้วมาได้นะครับผม ตามกฎหมายก็มาได้นะครับ เพราะว่าเขาเปิดแล้วนะ แต่ก็ต้องดูว่า เป็นพื้นที่สีแดงไหมแม่ ไม่รู้ครับ ตามกฎหมายมั้ง เพราะเห็นองค์การเขาจะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมได้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีกฎเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับ ยังไม่ได้ฉีดสักเข็มต้องดูนโยบายจังหวัดใช่ครับผม นโยบายจังหวัด แม่ก็อยากเที่ยวใจสิขาดใช่ไหม อยากไปนะแต่ต้องกลับมากักตัวที่นี่เสียดายเงิน ร้อยยี่สิบห้าปอนด์ ได้พันห้าร้อยปอนด์ ใช่ไหม เอาเป็นว่าโอเคครับผมแม่แม่ เอ่อ เวลายังมีอีกเยอะนะครับผม เดี๋ยวโควิดทงโควิดหายก็ มาเยี่ยมก็ได้ เอาเงินไปซื้อขนมให้บัว ได้ครับคุณประเพชรครับผม ได้หมดทุกอย่างครับ อืม สตอเปิดแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะ มันจะเฮ็ดกินแบบใดพี่น้อง เพราะว่าเราคนอีสานไหม เดี๋ยวให้บุญหลาย เคยเห็นบุญหลายทำกินอยู่ สตอ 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 สตอต้นโตรสหวานมันแตงโมนะครับ รับประทานถูกถูกใจ สตออินตลามาใหม่ ทำหมูผัดกะปิสตออร่อยค่ะ ต้องเปิด YouTube ดูครับ อืม เห็นแต่ดาก เอาไปต้มก่อนใช่ไหมครับ กินกับปากอยากกับท้อง กินกับน้ำพริกก็อร่อยผัดพริกแกงสตออร่อยค่ะ ไม่เคยทำเลยครับ ผมไม่เคยกิน ก็เลย ช่างก็ยุ่งๆนะครับ วันนี้มีช่างมาติดกล้องวงจรประมาณสามคน สี่คน ห้าคน วันนี้เสร็จๆบ่พี่น้องเอ้ย เออเฮ้ย เดี๋ยวพี่สาวกับน้องสาวเขา พี่ชายกับน้องสาวเขาเล่นด้วยกัน ไม่เห็นนะครับ ตุด ก็มีความสุขแหล้ว ดีกว่าอยู่คนเดียว นะครับ เอ่อ ยังไงอะ เราอยู่คนเดียวเนาะ ไม่มีความสุข มีเพื่อนมีอะไรมาอยู่ให้พอคุยพอคอเคลียร์ นู่นนี่นั่นกันนะฮะ หยอกกัน มัน บัวนี่ ตึ๊บเลยครับบัว มันจะไปเล่นแต่โน ศูนย์เกือบเท่ากันแล้ว ใช่ครับ เกือบเท่ากันแล้วครับ เกือบเท่ากันแล้ว อีกนิดเดียว ก็จะเท่ากันแล้วนะ เดี๋ยวดูใน YouTube นะครับ อืม บัวไม่ได้เหมือนกันกล้วยนะแม่ บัวช้างอ้วน ช้างอ้วนมันดูสวยหมดนะครับผม เขาอ้วนนะครับผม มันดูเต็มแหม มัน มันไม่เห็นแบบสันหลังซี่โครงอะไรเงี้ย มันดูเต็มหน้าดูเต็มนะครับ สันหลังก็ดูเต็มไม่มีที่จ่อยให้แม่แม่แม่ ส่วนชื่อนางก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังเห็นสันหลังอยู่นะ ช้างที่ไม่เห็นสันหลังต้องดูเจ้ไว้นะครับ หนูหนูหนู ดูสองเจ้ดูหนูหนู นะฮะสันหลังบุบนะครับ เอ่อโนก็ยังไม่ถือว่าสันหลังบุบนะครับ มัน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 เต็มยากนะผมคิดว่า คือเด็กเขาพัฒนาไปเรื่อยๆไม่เหมือน ไม่เหมือนเราไหมแม่ ไม่ไม่เหมือนพวกเราอะ หมดอายุแล้วหมดวัยเจริญเติบโตแล้ว ก็มีแต่ออกข้าง เราก็ออกข้าง อืม กระดูกซี่โครงซี่โครงก็หุ้มหมด โนลงพุง เดี๋ยวโนเขายืดไปด้วยครับทั้งยืดทั้งอ้วนมันก็เดี๋ยวลองให้ยี่สิบห้าดูสิครับ ถ้ายี่สิบห้านี่ยิ่งอ้วนเต็มวัยยี่สิบห้าสามสิบนี่อ้วนไวครับ พูดเรื่องอ้วนเบาๆก็เจ็บ ยังไม่ได้ว่าใครเลยนะ ยังไม่ได้ว่าผู้ใดเลย รู้สึกว่าตัวร้อนร้อนตัว เดี๋ยวเห็นตาสมพรไม่ได้นะ พัฒนาแก่ไปเรื่อย ย่ำข้างแล้วเสีย ฝากให้ย่าชื่นนางกินเก่ง ยี่สิบห้าเป็นเพศนะเย่คุณโปร ผมยี่สิบแปดแล้วนะครับ หมดแล้วแหละ มีแต่ออกข้างทุกวันนี้กินไปมีแต่ออกข้างครับใช่ไหม เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดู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  ดูดูความนักเลงใส่เขาไง พี่ใหญ่สมพร ความสมบูรณ์ความสมบูรณ์บอกถึงคนมีสตางค์ ใช่ไหม อืม แต่ก็เห็นกังวลกันนะครับผม ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี่ ขายดิบขายดี กับผลิตภัณฑ์ความงามนี่ขายดิบขายดีนะครับสำหรับผู้หญิง ใช่ไหม เด็กก็โตเรื่อยๆ ก็สุดหล่อ ตัวใหญ่ไวมากๆนะครับ ก็เป็นช่วงของการเจริญเติบโตของเขานะครับ แม่ๆเดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นเราจะพาเดินกันนะครับ เดี๋ยวจะพาแม่ๆเดิน เย็นนี้นะฮะ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า